หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้ iPhone หรือ iPad และพบปัญหาการใช้งาน Internet ที่ใช้กับ ซิม TrueMove H วันนี้เรามีวิธีการแก้ไขเบื้องต้น สี่ วิธีมาแนะนำกันครับ วิธีที่ หนึ่ง หากเป็นการเปิดใช้งาน Internet เป็นครั้งแรก แนะนำกดดอกจัน เก้าศูนย์สอง ดอกจัน ศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก จากนั้นรอรับ เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันการเปิดบริการ ปิดเปิดเครื่อง และลองใช้งาน Internet อีกครั้งครับ วิธีที่ สอง หากยังไม่สามารถใช้งานได้ ให้ตรวจสอบการเปิด Internet บนเครื่อง โดยเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า จากนั้นเข้าไปที่เมนู cellular ให้เลือกเปิดข้อมูล cellular จากนั้นทดลองใช้งานอีกครั้ง วิธีที่ สาม หากยังไม่สามารถใช้งานได้ แนะนำให้แก้ไขด้วยวิธีรีเซ็ตเครือข่ายบนตัวเครื่อง โดยเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า จากนั้นเข้าไปที่เมนูทั่วไป เลือกเมนูรีเซ็ต เลือกรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่าย หากมีหน้าจอให้ใส่รหัสผ่าน ให้ใส่รหัสเดียวกับรหัสปลดล็อกหน้าจอ หลังจากนั้นรอสักครู่ เครื่องจะดับและเปิดขึ้นมาใหม่ แล้วทดลองใช้งานอีกครั้ง ขั้นตอนที่ สี่ หากยังไม่สามารถใช้งานได้ ขอแนะนำการแก้ไขอีกหนึ่งวิธี โดยการอัปเดตสัญญาณบนตัวเครื่องใหม่ โดยไปที่เมนูการตั้งค่า จากนั้นเข้าไปที่เมนูผู้ให้บริการ ให้เลือกปิดอัตโนมัติ และรอสักครู่ ตัวเครื่องจะค้นหาเครือข่ายขึ้นมาใหม่ ให้ทำการเลือกเครือข่ายชื่อ True H หรือ ที เอช สาม จี Plus และรอตัวเครื่องจับสัญญาณสักครู่ แล้วทดลองเข้าใช้งานอีกครั้ง หากยังพบปัญหาการใช้งาน ติดต่อ True Shop หรือ TrueMove H Care เพื่อรับเรื่องดูแลต่อไปครับ